เอาเครื่องมันอยู่นี่
อะอิหยังเนี่ย
เอาเอา
ตื่นแค้นหีบอกเอาไปเข้าการแค้นหี
โอ้ยห่ากูเลยสิกินมาแซ่บ
อืม
ใส่อะไรเนี่ย
หอย
อุ้ยรู้แล้วเพิ่น
โอ้ยมันจะเฮีย
เพิ่นเราเราเอาอันนี้จิ้มกับอันนี้
สูกูกับมันกูกับมันทันหนีบ่ทันด้วยค่ะกับมันปวดโรคหมอด้วยค่ะน้ำแดงออกกูดังกูเลยนะ
กินลาบ
ปฏิบัติสูหอยกินกับอีหยังวะซ่าเขาเราว่ากินอยู่แล้วสู
เอาสูกูกับคนลาวเนาะกูก็บ่เคยกินโว้ย
อืมสิบอกผักกระถินใส่นี่กลมกล่อม
ได้อยู่เพิ่นเขาบ่ต้อง
เลิศอยู่เนาะคนเนาะ
แมนเพิ่น
ใส่ระบอกขิงข่าตะไคร้
ยัง
กินอยู่บ่นี้
อืม
กระเทียม
บ่ใส่บักนาว
อย่าบีบเยอะ พอ
พ่อ
เอาสมเด้อค่ะ จับหอยแล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์เข้าปากเลย
ฮะ
หน้าผากบ่ลื่นแต่ก็ข่อย
อย่าไปห่วงอีกหน้านั่น
กูละอายด้วยสู่กับภาษาได้หลายโซนสิ
เนี่ยอืมลงสองเทีย
วิสาว
เขี่ยเข้าปากเลยเหรอ
อืม
โอ้ยฉันเห็นแล้ว กินแน่พักน่ะ
หอยยั่วๆจ้า
ยุ่หัวเราะยุ่หัวเราะ
อืม
อร่อยไหมคะ บอกรสชาติด้วย อมก่อนอมก่อนให้มันกลมกล่อมกับข้าวลิ้นก่อน มันจะละมุนนีมาก
มีอีกบ่
มีอีกบอบอสารสูบาดเบิร์ดเราบอมีอีกแล้วนะ
พอแล้ว
อุ้ยเกลียดฉันด้วย
โอ้ยเปิดหน้าอ๋อ
กูว่าสองคนนี้เคยเอากันได้หรือสู
ธุระหยัง
เอ๋อก็เนาะอีนี่เป็นผัวเนาะ
เสเสพัดมีกันหรอ
อีนี่เป็นเมียเนาะ
อีนี่เป็นผัวอีนี่เป็นเมีย
หนูหนูก็รับเป็น เออหนูก็ลูกเป็น
บอกขี้ข้านลูก
เขารู้ไปปิดไฟจ้ะเน็ตที่สั่ง
เน็ตมัน
เน็ตเขานั่นแหละ
อยากกินหยังปลาหมึกเว้ย
นี่เด้ยายตุตาเปลี่ยนขายปลาหมึกอยู่นี่
ตักบ่ละบ่เนี่ย
ยัง
อืมปูเด้อปูขึ้นมานี่
บ่หอนยังได้มึงนี่นะเซ็นเต็มถ้วยอยู่
ใส่พริกเผานำจับจับ
เหรอ
จริง
อุ้ยสวย เพื่อนเขาอยากได้ตัวละเก้าสิบ
วะบ่มีเงิน
โอ้ยกูเผ็ด
ข่อยอิ่ม
เผ็ดดำ
หืม
อิ่ม
โอ้ย
ตอแหล
อีหลี
บ่ลาออกกันเด้อใครจะกินดีแบบนี้
บ่ละออก
เซ็นสัญญาสามอันสามสิบปี
พ่อพ่อ
เซ็นสัญญาสามสิบปี
มาฟังทางผีเนี่ยบ่ลาออกแล้วเด้อกินได้กินดีปานนี้เซ็นสัญญาล่วงหน้าอีกสี่ปีว่าซั่น
สามสิบปี
สามสิบปีว่าซั่น
เขียนใบสัญญาเลยจ้า
เห็นไหมอยู่ค่ะ
<laughs>
เพิ่นจะว่าเพิ่น
ผู้ชายเจอกันตีสามผู้หญิงเจอกันสี่ทุ่มครึ่งต่อเพลงขอเพลงสองเพลงรูป
ขอโทษ
กูเกิดมันไปแล้วได้ไหมฉันเกิดมันไปละบักสร้างไฟกับมันเดินกูไปละ
ก็เลยฉันก็สิเป็นไปก็แล้วแล้วก็ว่าสิไปเมืองเพชรแล้วก็ว่าสิไปรู้ที่ว่าเพราะมีคนดึงไป
หยุด อืม
ตอนกูรับให้ว่างสาย
บัดนี้กูเห็นคนคนดอกจานไปกูก็เลยบ่ไปเลยจ้ะ
มันวางก่อน
มึงมึงเอาเสียงลงบ่
รู้จักอีนุ่มบ่
อืม มันเสียงอหย่างดอกคูคาคูคาแห้งโพด
รู้จักพี่หนุ่มไหมที่แกเคยอยู่ดอกจานอะ
พอแล้วมันการ์ตูนละคอยอันนี้ขอยรำคาญ
ที่ที่ฉันน้ำที่
นั่งซ้อมเต้นอยู่
หนึ่งไง
เขาซ้อมเพลงสดเลยบอก
กินแล้วเต้นอีกอยู่บ่บาด
เต้นอีกเต้นให้เพิ่นเบิ่ง
เต้นอีก
กินในเพื่อน
เต้น
โอ้ยยาทอยาทอตีนโค้งมาแล้ว
บอก นี่ยายคนน่ะรู้จักบ่
อืมเต้นให้ผู้มีอันอันสปอนเซอร์เบิ่ง
อุ้ยตีนเขาโค้งยางแหงเลยยาย
แล้ววันนั้นเคยอยู่ดอกจาน สิกอะ
นางเคยอยู่อยู่ติกี่ปีนางเคยอยู่กี่ปี
สอง
วางหันซ้อมใส่ดนตรีสด
แล้วนางก็ไปอยู่ของน้องใหม่อีกสองแล้วนางก็ไปตอนนี้นางอยู่ที่ไอ้ที่สตาร์วัฒนศิลป์
เขาเขามีงานสิไปขอนแก่นบ่
อืม
มีเงินบ่
ฮะ
สาธุไปมือมันว่างแน่แม่
สิมีงานอยู่ขอนแก่นแต่ถ้ามีงานขอนแก่นขอยกลับบ้านเลยเด้อโอ้ยดาวบ่เห็นควันหลายโพด โอ้ย เพิ่นบ่ต้องสิแตกกับเขาเลยเด้อเพิ่นว่าอีเพิ่นอิ่มแล้ว
กินคือเก่าเบิดมื้อบ่ทันกินข้าวอยู่
เย็บเปิ่นไปก่อนรับเนาะฮะ
หลับ
ในห้องบ่มีด้วยล่ะ
หลับเพิ่นนอนห้องพู้น
อ๋อนอนห้องข้างในนั่นติ
อุ้ยแสบท้อง
อ๋อกูคือบ่มีเงิน.